F-16 Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่ที่ถูกขนานนามว่า อัศวินเหยี่ยว ยังคงยืนหยัดเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก แม้จะผ่านการพัฒนามาหลายทศวรรษ แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ F-16 ก็ยังได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะรุ่นล่าสุด Block เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำยุคพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศในอนาคต F-16 เริ่มต้นพัฒนาในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐอเมริกาก่อนที่ Lockheed Martin จะเข้ามารับช่วงต่อในเวลาต่อมา จุดเด่นของ F-16 คือความคล่องตัวน้ำหนักเบาและราคาที่ถูกกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่ ทำให้หลายประเทศสามารถจัดหาไปใช้งานได้ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้เราจะได้เห็นการกลับมาอีกครั้งของ F-16 ในเวอร์ชั่นที่ทันสมัยที่สุด F-16 Block เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง คือรุ่นที่ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยมีการนำเทคโนโลยีจากเครื่องบินขับไล่รุ่น ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า มาใช้งานร่วมเช่นเรดาร์ AESA แบบ แอน เอ พี จี แปดสิบสาม ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น มีความแม่นยำสูงและสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน นอกจากนี้ยังสามารถเจาะระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูได้ดีขึ้นอีกด้วย ในส่วนของระบบอาวุธ F-16 Block เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder และอาวุธอากาศสู่พื้นแบบนำวิถี เช่น เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด เอช เอ อาร์ เอ็ม และ เจ ดี เอ เอ็ม ซึ่งช่วยให้สามารถทำภารกิจได้ทั้งในรูปแบบขององค์การรบในอากาศและการโจมตีภาคพื้นดินอย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ที่ใช้ใน F-16 รุ่นใหม่ยังคงเป็น Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย หรือ General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งให้แรงขับสูงกว่า สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทำให้เครื่องบินสามารถเร่งความเร็วได้ถึง Mach สอง และยังสามารถทำการรบแบบ dogfight ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะการออกแบบของ F-16 ที่มีปีกแบบ Delta Wing และตัวเครื่องที่มีความคล่องตัวสูง จึงสามารถทำมุมโจมตีได้มากกว่าเครื่องบินขับไล่ทั่วไป ห้องนักบินของ F-16 รุ่นล่าสุดก็ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น โดยมีการติดตั้งหน้าจอแบบจอกว้าง Wide Area Display ที่ช่วยให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้ง่ายขึ้น พร้อมระบบควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ที่ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องบินได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ F สิบหก Block เศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง คือระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ซึ่งช่วยเพิ่มความอยู่รอดของเครื่องบินในสนามรบยุคใหม่ โดยสามารถตรวจจับสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้า ป้องกันการโจมตีด้วยจรวดนำวิถี และใช้มาตรการตอบโต้ทางอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอัปเกรดนี้ไม่เพียงแต่เหมาะสำหรับเครื่องบินใหม่เท่านั้น แต่ยังสามารถติดตั้งกับ F สิบหก รุ่นเก่าที่ประจำการอยู่แล้วได้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและยืดอายุการใช้งานของฝูงบินที่มีอยู่แล้วให้สามารถใช้งานได้อีกหลายสิบปี ในปี สองพันยี่สิบหก นี้หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยก็ให้ความสนใจในการจัดหา F สิบหก Block เศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง มาใช้งานเพิ่มเติม โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ความตึงเครียดระหว่างประเทศยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ประเทศอย่างอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ หรือแม้แต่บังกลาเทศเองก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาหรือจัดหา F สิบหก รุ่นใหม่เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ สำหรับประเทศไทยนั้นกองทัพอากาศไทยได้ใช้ F สิบหก มาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โดยมีการประจำการในหลายฝูงบินทั่วประเทศ เช่นฝูงบิน หนึ่งร้อยสาม และฝูงบิน สี่ร้อยสาม ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันน่านฟ้าและซ้อมรบร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ การอัปเกรดเป็นบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง จึงถือเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพไทยให้พร้อมรับมือภัยคุกคามในอนาคต อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือเรื่องของระบบการเชื่อมต่อแบบ Network Centric Warfare ซึ่ง F สิบหก รุ่นใหม่สามารถทำงานร่วมกับระบบอื่นๆได้อย่างไร้รอยต่อไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่น เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า หรือแม้กระทั่งระบบภาคพื้นทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์ เพิ่มประสิทธิภาพในการรบทั้งทางอากาศและภาคพื้นอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อพูดถึงต้นทุนในการปฏิบัติการ F สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่น ห้า อย่าง F สามสิบห้า ซึ่งทำให้ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดยังคงเลือก F สิบหก เป็นกำลังหลักอย่างมั่นใจโดยไม่ต้องเสียสละในเรื่องของเทคโนโลยีหรือประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้การที่ F สิบหก ยังอยู่ในสายการผลิตและมีคำสั่งซื้อใหม่เพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่นานาชาติมีต่อแพลตฟอร์มนี้ มันไม่ใช่แค่เครื่องบินเก่าๆที่นำมาปรับปรุงใหม่แต่มันคือเครื่องบินขับไล่ที่ผ่านการพิสูจน์แล้วในสมรภูมิทั่วโลก และพร้อมจะลุยต่อในยุคขององค์การรบยุคดิจิทัล สำหรับแฟนๆของไทยอาร์เซนอลนี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของเทคโนโลยีทางทหารที่ไม่ควรมองข้าม F สิบหก Block เศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง อาจไม่ใช่เครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่ในแง่ของความคุ้มค่าความคล่องตัวและความสามารถในการอัปเกรด มันคือหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ยังคงโลดแล่นอยู่บนท้องฟ้าโลกใบนี้ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไทยอาร์เซนอลแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ